เข้ากันใหม่นะครับ ถ้าจัดการไม่ได้ผมก็คงต้องรอซื้อมือถือใหม่ แล้วเดี๋ยวมาไลฟ์กันยาวๆ เครื่องนี้ก็ประมาณสองปีกว่าๆแล้ว แต่ยังเล่นในเกมลื่นอยู่ครับ แต่มันมันก็แหลก แหลกเรื่องอาร์ค แล้วก็การวอลต่างๆนะผมผมก็แหลก อย่าง การตีบอสคาล้วงเนี่ย เห็นได้ชัดเลย ดึงออกมาไม่ได้ เดี๋ยวตีเซลลูลี่ต่อนะครับ ขอเชิญอีกครั้งหนึ่ง ไม่ตอบสนอง เอ่อ ค้างค้างนะเนี่ย โอเค อีกรอบหนึ่ง โจทาโร่ เรียนเชิญครับ สามคนก็พอแล้วมั้ง แล้วก็ไปหาเอาอีก โอเค สำหรับคีล่าเนี่ย ก็ใช้ damage มาได้ครับ เขาจะมี skill คือฝนดาวตกเนาะ อันนี้ก็ต้องมาคอยระวังด้วย ต้องวิ่งให้ทัน ใช้ม้า ผมก็ต้องใช้ม้า ผมใช้ลาบไม่ไหว ผมวิ่งเข้าวงไม่ทัน อ่ะ พวกลูกน้องพวกนี้ไม่ ไม่เป็นนะ เป็นปัญหาอะไรฮะ ก็ตีปกติธรรมดาได้ เอ่อ ไอ้ที่เป็นลูกศรชี้ลง ตรงทับใช่ไหม ก็อันนี้ต้อง ต้องคอยระวัง มันจะเป็นระเบิดใส่เพื่อนแล้วโดน stack ทำให้โดนโจมตีแรงขึ้นเนาะ เนี่ย stack เนี้ย damage taken บวกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือ damage ที่จะได้รับอ่ะ สวัสดีครับ คุณเม้น อันนี้ผมลองอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้ามีการเด้งอีกผมก็คงต้องพอแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวใหม่ แล้วจะทำการไลฟ์ในครั้งต่อไป นะครับ <laughs> เนี่ยถ้าถ้ามัน มันไม่เด้งนะ ผม ผมสามารถไลฟ์ได้นะ แล้ว แล้วทำเอ กิจกรรมจนครบห้าครั้งอะ ผมสามารถเปิดห้อง ให้เพื่อนๆเข้ามาร่วม <laughs> ร่วมเล่นกันได้ ผมพาเล่นได้ อันนี้ก็เน้นเข้าบาเรียก่อนนะ บาเรียสำคัญกว่า ไอ้ระเบิดที่เพื่อนจะทำใส่เรา <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะว่าฝนดาวตกเนี่ยหนักมาก คือแบบแรงมากๆ มันเป็น stack ไง คือแบบครั้งแรกมันโดนทีปุ๊บแล้วมันคูณไปเรื่อยๆ stack ฝนดาวตกอ่ะ อันนี้คุณมินเล่นอยู่ เค ดี ไหนครับ มองง่ายๆ ถ้ามีตัวหนังสือขึ้นน่ะ จากเพื่อนเพื่อนมาที่บอกว่า อ่า ให้รีบออกจากตรงนี้ให้เข้าบาเรียไปอ่ะ นี่ก็บาเรียก็จะกำลังจะเกิดนะครับ เนี่ยเนี่ยเป็นสแต็กเห็นไหม เพื่อนโดนแรงมาก อันนี้ อ่า โอเค คือถ้ายิ่งเราไปอยู่กลางพื้นที่มากเท่าไหร่เนี่ย เออ ไอ้ฝนดาวตกเนี่ยละ เราจะรับมาแรงมากเลยฮะ ผมถือว่าคีร่าเนี่ยเป็น เป็น อ่า บอสที่ ที่เล่นยาก โอเค อยู่ในวงแล้วฮะ ไม่เป็นไร ตีต่อไป แต่มีระเบิดนิดนึง อ่า I'm gonna be bold แล้วก็มี quick enter นี่ก็รีบเข้าเลยครับ มันคือสิ่งที่เตือนว่า อ่า บาเรียจะเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าเรามีธนูเกาหลีเราสามารถโจมตีบอสอย่างเดียวเลยแล้วก็ skill หมู่ก็ เอ โอ อี จะไปสาดโดนลูกน้องมัน ทำให้ไม่มีปัญหามากครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินออกจากเพื่อนหน่อยนะเดี๋ยวมันจะระเบิดแต่ออกไม่ได้แล้วล่ะ barrier เกิด <laughs> โอเคต้องเข้า barrier ครับถ้าโดนระเบิดเนี่ยมันจะทำให้เราเดินช้าลงด้วยนะ ถ้า barrier อยู่ไกลๆเนี่ยเราโดน stack จนตายได้เลยนะฮะ คีล่าเนี่ยใช้เวลาเล่นนานมาก ระเบิดมาอีกแล้ว ไม่รู้ว่า จะออกมาก่อนนั่นๆเห็นไหมบาเรียเกิดอีกแล้ว โอเคอยู่แค่ตรงนี้ เดินเข้าไปหน่อย นั่นๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกออกอย่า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  อ๋อ อุ้ยโดนหมื่นสี่สองหมื่นแปดเห็นไหมฮะสแต็กแรงมาก มาเรียโอ้โหเกิดซะ ไม่รู้ใครจะตายก่อนกัน ยังยังจีจีอะไรครับ หายไปไหนคนนึงเนี่ย โทมัสเฮ้ยโทมัสนายตายแล้วเหรอ โอ้ย ถือว่ายากครับยากยากจริงๆดูดิ อ๋อคีล่าเนี่ยเล่นยากนั่น ก็ถ้าถึง เวลา ที่ ให้กำหนดนะคีล่ามันก็จะ มี damage แรง เดี๋ยวไปดูที่ skill damage มันทำไมมันแรง ดูที่ตรงไหนนะ อันนี้เป็น กฎกติกาต่างๆ เฮ้ยผมจำไม่ได้อะ อ่ะตรงนี้ นี่นะฮะ <laughs> เมื่อกี้ เวลาเลยไป เห็นไหม damage คูณถึง หนึ่งหมื่นเลยนะ อ่า เลยสามร้อยวินาทีนะครับ เล่นยาก เล่นยากมาก คีล่า ต้องคอยหลบดีๆ <laughs> โทมัสล่วงเฉย ใช่ ต้องดูเวลาด้วยว่าอย่าให้เกินสามร้อยวินาที เดี๋ยวผมคิดให้สามร้อยวินาที ห้านาทีนะฮะ ห้านาทีที่เราต้องจัดการมัน ถ้าเลยห้านาทีโดน damage คูณหนึ่งหมื่นทันทีครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพที่โหดที่สุดในเกม ก็เอาไม่อยู่ นะครับ เดี๋ยวหาเลยดีกว่า สี่สิบแปด สามสิบเอ็ด ไม่จะรอดไหมเนี่ย โทมัสกดไหมวะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร โอ้เอาริชาร์ดมาเดินไม่เดินหนีไม่ทันแน่เลย อ่า อันนี้ก็จะเป็น damage ส่วนใหญ่เลย โยชิ คาน แล้วก็เอ็ดเวิร์ด ถ้ามีคานทั้งสี่ตัวนี้สามารถทำให้แบบ บอสล่วงเร็วขึ้นเพราะว่า damage จะออกรัวขึ้นนะของอ่าเจงกิสข่าน เฮ้ยหลบหน่อย โอเค รอบนี้เอาเอเทเฟสมาแจก debuff เลยผมเอาไม่ไหวแล้ว เฮ้ยโดนแน่เลย หนึ่งดอกโดน หนึ่งจึ๊กโหโดนไปโห หนึ่งร้อยสองร้อยนะฮะ คุยอะไรกันเนี่ย ไกลดิโอ้โหวง <laughs> ขอโทษครับอู้นิดนึงโทมัสระวังหน่อย จะตายอีกแล้วเนี่ย <laughs> ออกทันไหมเนี่ย